กินเสร็จก็นั่งคุยกันไปคุยกันมา
พี่กินด้วย
กินด้วย
อืมเออเอาดิ
ข้าวหลวงไม่เป็นไรกินได้บอยตายมีเหล็กกูขอเหอะไม่มีครับพี่ไม่มีไม่มีพี่ก็บอกไม่เอาไอ้พวกนี้มันแคร์ความรู้สึกแล้วมันคุยกันในลูกนักเลงรู้เรื่องอ่ะพอพี่เดินออกจากห้องมันก็บอกมีครับก็ฟักมาให้โอ้โหนี่ถ้ามึงแทงกูก็ตายงั้นนะ
รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป อาจจะมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษา ซึ่งต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำนะคะ
ฝากกดติดตามเพจกาลครั้งหนึ่ง by โค้กซีโร่ด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดเรื่องราวการอัปเดตทางช่องเรานะฮะ กดลิงก์ไปที่ใต้คลิปนี้เลยครับ ขอบคุณครับ
ครั้งหนึ่งช่วงเวลาชีวิตหนึ่งมันจะมีสักเรื่องหนึ่งที่จำฝังใจ บางคนอาจเป็นเรื่องดี บางคนอาจจะไม่ดีอยู่รอดมาจนมันเนี้ยมันก็ดีแค่ไหนและเมื่อเวลามันพ้นผ่านใจคนมันก็เริ่มเปลี่ยนจากที่เคยเป็นเตียงก็เริ่มมีชีวิตใหม่เลยกลายเป็นกาลครั้งหนึ่งคุยกันไปเป็นเรื่องราวที่
ในการทำโทษของพี่สันติเนี่ยส่วนมากก็จะเป็นการฝึกการซ่อมแบบแบบวิธีแบบแนวทหาร
ซ่อม อ่าที่อ่าใช่
ซะมากกว่า มากกว่าตีอันนั้นอันนั้นก็คือเหตุการณ์ที่ส่งพี่เข้าไปปราบพวกแดนสี่
อ่า
แล้วเป็นไงฮะสถานการณ์หลังจากที่พี่เข้าไปควบคุมแล้ว
อ่าก็เงียบดีแต่สมัยก่อนพวกเสพเนี่ยเยอะมาก
ครับ
แล้วเวลาการจับกลุ่มอ่ะจับกลุ่มคนเยอะๆอ่างน้ำอ่างอาบน้ำเนี่ยนั่งล้อมกันเลยนะ
ครับ อือฮึ
เพื่อจะรอการเสพเพราะนั้นเวลาไปจับกลุ่มแล้วเราอย่าไปจับจำแค่คนสองคนพอแล้วค่อยมารีดเอาเดี๋ยวมันก็ซัดถึงกันไม่มีหรอกใครที่บอกว่ารักเพื่อนรักฝูงให้กูไม่ทำอย่าอย่า
อือฮึ อืม พอพี่จับได้ถึงมือพี่ปุ๊บพี่เค้นเป็นไงสุดท้าย
อ่าเห็นได้หมดไหล
ไหล
ไหลเป็นโจ๊กแต่ไม่ได้ถึงกับทารุณแต่มีเกมให้เล่นน่ะแหละบางทีให้ร้องเพลงให้ปลาฟังมั่งใช่ไหม
อืม
เอาหัวจุ่มน้ำแล้วร้องบุ้งบังบุ้งบังมันน่ะถ้าเดี๋ยวมันไม่ไหวก็ให้มันขึ้นมาเองเราไม่ได้ต้องกดไม่ต้องกด
อืม ก็
ให้อ่าอ่าก้มไปอ่า
ก้มอย่างเงี้ย ก้มแล้วก็บุ้ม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 แล้วก็ขึ้นมา
อ่าอ่าอ่าน่ะ ขึ้นมานั่นน่ะก็ไม่กูอ่ากูไม่กดมึงกดมึงมันการเป็นกูทำร้ายมึงบอกว่าเราจับกดน้ำกดได้ไงมึงดำเองใครก็เห็นใช่ไหมเพราะสมัยก่อนยังไม่มีกล้องเราก็ไม่มีกล้องวงจรปิดเพื่อจะจับว่านั่นสมัยก่อนมันก็ตอบกันด้วยวาจานะเพราะว่ามันไม่มีรอยรอยกระทำมาถ้าเกิดมันบอกว่าเรากดไปหาหมอก็ต้องมีรอยสัมผัสตัวสัมผัสอะไรใช่ไหมเออนั่นแหละ
ใช่ไหม อืม อ่าฮะ ครับ อันนี้ก็เป็นวิธีทำโทษพออยู่แดนสี่อยู่ระยะเวลาอยู่นานไหมแล้วมีเหตุการณ์อะไรแปลกๆที่เจอในแดนสี่ในในระยะที่พี่ควบคุมอยู่ไหม
ส่วนมากคนใกล้ตัวนายเนี่ยแหละทำเสียพวกลูกน้องอ่ะทำเสียยังไม่ชื่อไอ้จ่าอะไรนะอยู่โรงเลี้ยงมันจะทำงานเรื่องเกี่ยวกับกล่องกระดาษกล่องกระดาษทำเป็นถ้ำนะเพื่อตัวเองเข้าไป
อือฮึ ยังไงครับพี่
เสพยาเสพอะไรเนี่ยนะแล้วตอนหลังมาจับได้
กองงานกล่องกระดาษเนี่ยเอามาสร้างเป็นแลนด์มาร์คตัวเอง
อ่า อ่าอ่าไว้บังตา
บัง อ่าฮะ
ก็เราก็รู้รู้เข้าไปจับจับแต่ไม่ได้ของหรอกจับเสร็จเราก็ทำอะไรไม่ได้ก็ตั้งเรื่องเฉยๆว่ามีพฤติการลักลอบอะไรอย่างเงี้ยนะแต่พอแทงไปอย่างนั้นปุ๊บวันรุ่งขึ้นเขาจะมีการคัดตัวผู้ช่วยเหลือดันใส่ชื่อคนนี้มาด้วยพี่ก็ไม่เอาเนี่ยสาเหตุที่พี่ออกจากแดนสี่
พี่อยู่ในชุดกรรมการที่คัดเลือกด้วยถูกไหมฮะ
อ่า คัดเลือกแล้วเป็นคนฝึกด้วย
อ๋อแล้วเป็นคนฝึกด้วยอ่าก็คือว่าใครที่เป็นผจลก็ต้องผ่านการคัดลอกคัดคัดกรองจากพี่
อ่า อ่า ใช่ฝึกอันเนี้ยไอ้นี่มันก็ใหญ่กับพี่นะเขาบอก
อ่า ก็คือเพื่อนพี่เนี่ยใหญ่กว่าพี่อืม
อ่าเขาก็เลยบอกว่าลือไม่เอาคนนี้ฝึกก็ไม่ต้องอยู่กับอัวพี่ก็เลยพูดบอกกูอยู่กับมึงไม่ได้กูไม่ใช่จีนไม่มีอัวลือภาษาพ่อแม่กูกูมึงอยู่มึงไม่ได้กูก็ไม่อยู่แล้วพอดีก็ต้องออกมาอยู่ควบคุมกลางพี่ชำนาญเออก็เลยคนนี้คนนี้คน
ครับ เนี่ยขออนุญาตเอ่ยชื่อนะหัวหน้าชำนาญนะผม
บอก อ่า อ่ะปอยติมึงมาอยู่วันนี้กับกูอะเพราะมึงจะ
ก็คือว่าโยกย้ายด่วนเลยเหรอพี่
ด่วนเลย
โอ้โห
มันไม่เอาก็มาอยู่ควบคุมกลางมาทำเกี่ยวกับสอบประวัติผู้ต้องขังผู้อะไรเนี่ยนะแล้วพอพี่ชำนาญแกก็กลับไปแดนหกก็ดึงเราไปด้วยไปอยู่แดนหกอีกรอบรอบเนี่ยเจอไอ้หมูของเตยอ่ะ
อือฮึ อืม เอาแหละนะครับเจอนะหมูคลองเตยของเราแล้วต้องบอกว่าต้องไว้อะไรก่อนนะคือว่าน้าหมูคลองเตยที่จากเราไปแล้วเสียชีวิตแล้วนะฮะ
เนี่ย รอบเนี่ย อ่า เนี่ย
เนี่ยนะพี่เขาตกใจเหมือนกันนะที่รู้ข่าวว่าน้าหมูคลองเตยเสียชีวิต
อ่า อ่า
อ่ะทีนี้เป็นไงเจอน้าหมูคลองเตยวันแรก
ตอนแรกยังไม่เห็นมันได้ยินเรียกว่าจ่าเทาจ่าเทาเอ้ยถ้าเบิร์เรียกจ่าเทาก็แสดงว่า
ฉายานี้นี่ต้องเด็กคลองเตยอย่างเดียวนะถูกไหม
คลองเตยอ่ามันก็อยู่ของมันอ่ะนะมันก็มีพ่อบ้านพ่อบ้านแม่บ้านทำกับข้าวไปกินอะไรของมันอ่ะนะสมัยก่อนอาหารยังเข้าได้ไม่เหมือนสมัยนี้สมัยก่อนเข้าได้ของสดมีทำให้กินมีอะไรจนมาเปลี่ยนผบเออพี่ชำนาญย้ายก็เป็นหัวหน้าอีกคนมา
ครับ
นั่นนี่คนดีคนดีมันก็ทำก็ปล่อยมือเชื่อมือเราเหมือนกันให้ไปคุมกองงานเกษตร กองงานเกษตรมาพื้นที่มันเยอะพื้นดินมันเยอะการที่จะขุดแล้วฝังอะไรเนี่ยมันซ่อนง่ายไปอยู่จุดนั้นเสร็จพี่ก็ประกาศว่าถ้าไม่ใช่คนในกองงานเข้ามากูตีตายแน่
ครับ
ก็ไม่มีใครเข้าแล้วเราก็มาเริ่มมาขุดออกมั่งขุดอะไรมั่งเจอมั่งของเก่าที่ผุพังแสดงว่าเออมันมีที่เก็บจริงตรงนี้
คือหมายถึงอะไรฮะที่ผุพังนี่คือเครื่องโทรศัพท์หรือ
เครื่องโทรศัพท์เพราะยุคนั้นไปเริ่มต้นๆที่จะเริ่มฮิตมีแล้ว
ของน้ำหมูป่ะน้ำหมูไปฝังไหมเปล่า
ไอ้หมูไม่กล้าเข้าพื้นที่มะม่วงหายลูกยังไอ้หมูจะโดนตีเลย เพราะว่าพี่มีมะม่วงอยู่ต้นหนึ่งไว้ให้ลูกน้องที่ในกองงานเกษตรกินแล้วไอ้ตุ๋ยปืนโตเนี่ยตายยังไม่รู้มันเด็กของเตยเหมือนกันเขาคอยจะเก็บแล้วไปส่งสวยให้หมูไอ้มะม่วงกูหายไอ้หมูก็ซัดไอ้ตุ๋ย
ครับ อืม
ใช่ไหมพอไอ้ตุ๋ยอยู่ในกองงานเกษตรเราก็ต้องเอาไอ้ตุ๋ย
ก็คือว่าพี่เรียกเรียกน้ำหมูมา
อ่า
อ่าแล้วบอกมึงเอาไปเปล่าแล้วหมูยอมรับ
อ่า อ่ายอมรับว่าไอ้ไอ้ตุ๋ยไอ้ตุ๋ยเอามา
แต่เอาไปจากตุ๋ย แล้วพี่ทำไงฮะทำโทษยังไงมะม่วง
อ่า อ่ะ ก็ให้มันขุดดินยกล่องอยู่ทำคนเดียวน่ะให้มันทำทางด้านเกษตรให้มันเกิดประโยชน์กับการเกษตรมากกว่านะ
อ๋อ อืมนี่นะพี่เหมือนพลิกหน้าดินขึ้นมาดูใหม่หมดเลยมันเหมือนว่าดูนี้มันจะมีอะไรมาอ่าฮะ
อ่าพี่ ป้องกันตัวเราด้วยไงป้องกันป้องกันตัวเราด้วยไง
อ่าเพราะว่าเป็นเป็นพื้นที่ที่พี่ควบคุมดูแลถ้ามีอะไรเกิดขึ้นตรงนี้มันพี่เดือดร้อน
อ่าทุกควบคุมดูแล อ่าได้ก็ได้ส่วนมากโทรศัพท์โทรศัพท์เก่าๆนั้นน่ะ
อืม
เพราะว่ายาคงไม่กล้ามาซ่อนหรอกว่าเพราะว่าของแพง
ครับ
มันต้อง save ไว้ที่อื่นนั่น
อ่ะทีนี้เข้าไปแดนหกมีวีรกรรมอะไรของนักโทษที่เจอแล้วแบบว่าแปลกหรือว่าเป็นเรื่องอะไรที่พี่แบบว่าจดจำที่แบบว่าต้องเล่าไหมพี่แล้วหมูมีทำอะไรให้ปวดหัวบ้างไหมอ่ะ
รุ่นนั้น ไม่มีมันเป็นคนฉลาดถ้าเกิดเจอกับนายควรจะพูดยังไงอะไรยังไงจะเป็นคนที่ไม่รบกับนายเพราะว่าพี่อยู่กับมันเตะบอลกับมันนะ
อือฮึ
นักโทษนี่พี่เล่นหมดนะเล่นบอลหมดเหมือนพี่น้องกันแต่บอกว่าถ้าเกิดเล่นก็คือเล่นถ้าเกิดผิดต้องรับเงื่อนไขกันนะ
อ่า
มันต้องมีกฎกติกาลูกผู้ชายเนี่ย
อ่าทีนี้การเตะบอลด้วยกันกับนักโทษเนี่ยเล่นก็คือเล่นเป็นทีมเดียวกันแล้วถ้าเวลานักโทษเผลอไปเตะเจ้าหน้าที่โดนขาปักล้มเป็นไงฮะ
ใช่ไหม อ่า อ๋อไม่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 เป็นไร
ไม่เป็นไรนะ
อ่าเอาพูดหลังๆนี่ระยะก่อนพี่เกษียณมาเนี่ยนะพี่เตะไอ้จ่ายพี่ขาพี่หักอ่ะ
ครับ จ่ายยานาวานะแล้วถามจ่ายไหมว่าตั้งใจไหมจ่ายเป็นคนเตะใช่ไหมพี่
อ่า ฮะ พี่เตะมันแต่ไปโดนหัวเข่ามัน
อ๋อ อ๋อหักเลย
ขาหักขาหักมันเป็นกีฬากีฬาเราจะไปโกรธไม่ได้ไม่งั้นเด็กก็ไม่เล่นกับเรา
ครับ แล้วเจ้าหน้าที่อื่นมีไหมที่แบบมีให้เห็นไหม
มีมีมีเจ้าหน้าที่อื่นเขาเล่นอ๋อแต่เขานั้นเขาบางทีเขามีอารมณ์
ที่แบบว่า มาฮะ
ว่าลูกน้องไม่ได้มีก็มีมี
มีไหมฮะ อืม แบบมึงวิดพื้นอะไรอย่างนี้มีไหม
ไม่มีไม่มีไม่มี
มึงเตะกูมึงไปเลยมึง
ไม่
ไม่มีนะ
มีแต่ว่าพอเตะเสร็จไปตามเตะมันนั่นเองอะเตะในเกมเพราะเด็กมันก็รู้ว่าถ้าเกิดนายตามเตะก็ต้องยอมซึ่งบางทีพี่ก็ถามกับลูกน้องว่าเฮ้ยกูถามมึงจริงเหรอมึงกลัวกูเรื่องอะไร
โอ้โห อ่ะเพราะอะไรพี่อ่ะผมอยากถามเนี่ยเพราะว่าที่พี่เล่ามาเนี่ยพี่ยังไม่มีความโหดอะไรที่แบบไปไปทำให้นักโทษนี้ต้องกลัวหรือต้องแบบว่าพี่มานี่ต้องหนีเนี่ยมันไม่ใช่อย่างนั้นไง
อ่า อืม
แล้วแล้วพี่ถามแล้วเขาตอบว่าอะไรฮะ
มันบอกว่าคำพูดพี่เป็นคำพูดถ้าเกิดไม่ถ้าเกิดผิดไม่ยอมไอ้ที่ทำร้ายคนอะไรคนน่ะมาแดนห้าแล้วตอนนี้แดนห้าแล้วมาคุมซอยพี่ก็เหมือนกับพุ่งขังอ่ะอยู่ซอยแม่งตลอดเลยหลังจากนั้น
อือฮึ อือฮึ นี่นะ เอานะฮะนี่นะจุดพีคของพี่สันติเนี่ยนะก็คือการที่มีวันหนึ่งย้ายจากแดนหกเข้ามาประจำการแดนห้า
อ่า อ่า
ตอนนั้นแดนห้าคือแดน
ความผิด
ก่อนหน้านั้นน่ะใครเป็นคนควบควบคุมดูแลซอยอยู่ตอนนั้น
ก่อนที่พี่จะไปอ่ะเขายังไม่มีระบบว่าจะเอาใครคุมอยู่ถ้ามาเอาพี่ไปบอกไปช่วยคุมซอยหน่อยไปทีนี้เราเริ่มเจอแล้วล่ะไอ้พวกนักเลงเกเรตีรันฟันแทงมาจากแดนอื่นอะไรนะ
อืมคือเดี๋ยวถามความรู้สึกพี่ก่อนพอรู้ว่าพี่จะต้องไปประจำการอยู่ซอยควบคุมซอยพิเศษนะในการที่แบบควบคุมพวกผู้ต้องขังความผิดพี่รู้สึกยังไง
แต่เพราะ อืม พี่ชอบใจที่จะคุมนักโทษความผิดนะนักโทษความผิดเนี่ยเรามั่นใจว่าเขาน่าจะเป็นมีความเป็นนักเลงพอน่าจะพูดรู้เรื่องผิดกับที่จะไปคุมนักโทษที่ว่ามีตุ้งมีตังมีอะไรเนี่ยนะพูดยากพวกเนี้ยเพราะถือว่าเดี๋ยวกูมีตังกูนู่นนี่นี่อะไรหลายๆอย่างนะแต่นักโทษความผิดเนี่ยถ้าเผื่อบอกอะเฮ้ยมึงผิดนะคว่ำให้ตีเลยนะแต่พี่ตีเนี่ยตีอ่ะกี่ทีกี่ทีแม้ทั้งขึ้นซอยพี่ยังมีกติกานะเอาขึ้นรอบแรกปล่อยถ้าเผื่อรอบสองสามที
อืม อืม
นะรอบสามก็บวกไปหกบวกไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ
นี่นะที่บอกว่าใครหลายๆคนที่มาเล่าเราใน
อืม นั่น
อี พี เนี่ยหรือว่าในรายการเนี่ยก็จะบอกว่าจะมีค่าน้ำค่าไฟ
อ่าแล้วก็มีเงื่อนไขอยู่อย่างนึงด้วยว่าถ้าเผื่อลงจากซอยไปเนี่ยที่เคยลงไปอ่ะถือว่าเคยมาเรียนสถาบันที่ในซอยแล้วคือมีพี่เป็นครูใหญ่แล้วถ้าเผื่อไปอยู่แดนอื่นแล้วตีกันมาโดยที่เคยอยู่ซอยด้วยกันอันนี้พี่ตียับถือว่ามึงจบสถาบันเดียวกัน
คือมันเหมือนว่ามึงกับครอบครัวเดียวกันไปแล้วแล้วพอออกจากตรงนี้ไปแล้วมึงไปตีกันเองพี่ไม่ชอบ
อ่าใช่ ไม่ชอบ
อันนั้นคือจะโดนหนักเลย
อ่าตียับ
อืม
แล้วบางคนมากันมาหลายๆคนบางทีมีจัดวันเกิดเนี่ย Happy Birthday to you ร้องเพลงไปในนี้ท้ายทีมาติดคุกคุ้มกลาง
ท้ายทีนี่ก็คือว่าเป็นรูปแบบของเรือนจำเอ่อของเรือนจำคลองเปรมนะครับเขาเขาเรียกว่าทีเพราะว่ามันเป็นตัวเหมือนลักษณะว่าเหมือนไม้ทีถูกไหมฮะ
คลองเปรมอ่า อ่า ทีอ่าหมายทีใช่
เออก็จะเป็นท้ายซอยก็จะเป็นเหมือนเหมือนตัวหัวทีถูกไหมฮะ
อ่าใช่ใช่
ถูกไหมอืม
นั่นแหละก็มาเขาก็เลยบอกพอเรามาเช้าเจ้าหน้าที่จะบอกเอ้ตีเด็กมึงจัดงานวันเกิดเว้ยวันเกิดใครไว้ปุ่มจำไม่ได้พี่ตีหมดสองร้อยคนนอนฟั่มแก้ผ้าตีเนี่ยพูดไปบางทีก็กรมคุ้มครองสิทธิ์เขาอาจจะว่าแต่ว่าถามจริงๆว่าเขามาสัมผัสอย่างเราไหม
อันนี้ต้องบอกก่อนว่าเป็นเรื่องเล่าที่เป็นกาลครั้งหนึ่งซึ่งนานมาแล้วนะ
ว่าอย่างเงี้ย อ่าครั้งหนึ่ง ที่เราระเบียบยังไม่มีเท่าไหร่อืม
ถ้าใคร ถ้าใครมองพี่สันติคือต้องมองว่าในในในย้อนไปเกือบโอ้ยยี่สิบปีนะพี่นะ
ยี่สิบปีที่แล้ว
ยี่สิบปีที่แล้วนะครับอันนี้ต้องต้องบอกก่อนนะอ่ะคือใครบอกพี่นะว่ามีเป่า
อืมอ่า
Happy Birthday
ไปพุ่มกลาง
อ๋อแสดงว่าเขาได้ยิน
ก็ได้ยินมีวันเกิด
และเป็นพื้นที่ที่พี่รับผิดชอบ
ใช่เช้ามาก็ตีหมดเปิดตูตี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 
คือพี่เปิดซอยหมดเลยให้นักโทษออกมาหน้าหน้าห้องแล้วก็เรียงมาหาพี่เลย
ใช่ เรียงมาเข้ามาแถวมาเลยตีอะ
ครับ มีเค้กวันเกิดที่ที่ที่ใน อี พี ผมอยู่ในเหตุการณ์ไหมพวกกาลครั้งหนึ่งที่ออกไป
มี มีแต่พูดเขาไม่ได้เขาเขาเดี๋ยวเขาท้าต่อย ไม่ได้
ใครยังกล้าเนี่ย
ไม่ ไม่ไม่
ใครยังกล้าขอนิดนึงพี่
ไม่ อะ
ขอนิดนึงมีใครบ้างฮะ
อะ เอาไอ้ช้างน้อยเนี่ย
ต่ายช้างน้อยอันนี้เนี่ยคือยังไม่ออกมานะแต่โอ้ตัวนี้
เนี่ยเนี่ย อ่า ตอนนี้ไปเข้าใหม่ๆรอบใหม่ไม่ใช่ไม่ออกมันออกไปแล้วมันเข้ารอบใหม่อยู่แดนหนึ่ง
ครับ อืมอืม
อ่าก็ก็ไปฝากไว้ก่อนเกษียณเหมือนกัน
อ้าวเฮ้ยแล้วต่ายช้างน้อยนี่เขาเป็นคนเขาบ้าๆนะเห็นผมเขาพูดเขาเล่ากันหลายคนนะแล้วพี่ตีเขาเขาไม่ขัดขืนไม่อะไรเลยเหรอ
อ่า อ่า ให้ตีแต่ระหว่างที่ตีพอดีผบแดนเข้ามาเหมือนกันก็หยิบไม้จากพี่ไปบอกมากูเอาด้วยพอผบแดนหยิบไม้ไปจะตีมันมันฟ้าไม้บอกผมให้พ่อผมตีคนเดียว
ก็หมายถึงพ่อนี่คือหมายถึงพี่
พี่อ่าใช่
ถูกไหมฮะโอ
ผมให้พ่อผมตีคนเดียวเลยผบแดนบอกเอาแล้วแต่มึงให้เขาตีเราก็ตีหลายๆคน
้ อืม คนละกี่ทีนะพี่
สาม
นี่นะ Happy Birthday นะครับนี่แค่
ก็
Happy Happy Birthday นะ
ก็หลายๆคนเขาบอกว่าหวังจะเข้าต่อคนที่ร้อยหรือสองร้อยมันบอกว่าพี่น้ำหนักต้นกับปลายไม่ตกเลยแต่ตอนนั้นมันยังสดอยู่ใช่ไหมมันก็ไหวเนี่ยใช่ไหม
โอ้โห คือตอนนั้นอายุเท่าไหร่แล้วพี่จำได้ไหมที่ตอนที่ตี
ฮะ ประมาณสี่สิบเจ็ด สี่สิบแปดน่ะแล้วก็จะมีอยู่คนหนึ่งมันก็หัวหมออย่างที่บอกไงบอกว่าไม้ต้องเท่านี้อะไรเท่านี้เส้นผ่าศูนย์กลางเท่านี้พี่ไม้มันใหญ่ไปไหมอะไรไหม
อืม ฮะ
แต่พวกที่ตีไปแล้วพวกนักเลงจริงๆเขาไม่พูดอ้าวไม่เป็นไรเราก็ไม่นั่นก็ไปให้เด็กไปเอาไม้มายมแต่เป็นมัดนะมัดอ้าวเส้นผ่า
ก็คือเหมือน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 มัดมัดเหมือนรดน้ำรดรดน้ำมนต์นะ
มาอ่าน้ำมนต์อ่ะนั่นน่ะตีจนฝ่าไม้มายมจะหมดอ่ะเลยบรรเลยบอกว่าพี่ผมขอเป็นไม้ใหญ่แล้วกันบอกไม่เนี่ยเราก็เลยต้องบอกเล่นลิ้นแบบนั้นไม้ใหญ่ผิด
อืม
ต้องใช้ไม้เล็กเราบอกมาขอไม้ใหญ่เราบอกไม่ได้ไม่ได้มันผิดระเบียบ อ่าใช่ไหมมันมัน
เจอเก๋าฝ่าเข้าไปอีก
มันมันเมื่ออ้างระเบียบเราก็บอกว่าไม่ได้ผิดระเบียบและต่อไปมาอีกก็มี
อืม อืม อันนี้ไล่ลำดับเหตุการณ์ไปเลยนะพี่นะอืม
อ่าอ่าบนซอยนะที่ตีตีกันนะแล้วก็มีอีกคนหนึ่งว่าเหมือนกันบอกพี่ไม้ใหญ่ไปล็อกเป็นกรรมผมไม่เอาบอกแล้วจะเอากี่อันนะอันเดียวได้ไหมเอาให้มึงเลือกอันเดียวกับหลายอันมันบอกว่าอันเดียวบอกอันเดียวได้มึงแก้ผ้าเลยก็ตีเจียวอันเดีย
ครับ อื
ใช่ไหมอันเดียวอ่ะก็ไม่ผิดอีกอยู่ดี
ครับ
ใช่ไหมก็ตีตีไม่เอาบอกเอาเอาเอาอะไรเป็นกรรมบอกเป็นกรรมผิด
เดี๋ยวครับคือพี่ก็ตีจริงๆนะกันเดียว
ตีจริงๆนี่ตีจริงๆตีตี
หรอตีแรงไหม
ฮะ
ตีแรงไหม
ตีก็แค่นี้ตวัดตวัดตวัดไปเรื่อยๆอ่ะใช่ไหมคนที่คุยคุยแล้วรู้เรื่องนะที่เกเกเรมันเด็กเกจริงๆนะอย่างไอ้ช้างน้อยเอสคอไลเสียไปแล้วมั้งนะแล้วเขามีน้องเขาแล้วไอ้ตายเนี่ยไอ้ช้างน้อยเนี่ยเขามีน้องเขาชื่อไอ้ต้องเนี่ยพวกนี้ตีไม่ค่อยร้องไอ้ไอ้วานเนี่ยแต่ที่เกเรแล้วกล้าทำต่อหน้าเลยนะไอ้ช้างปากดำกับไอ้โจ้ตามานวันนั้นเป็นการมีเรื่องระหว่างซุปมันหนักกับปูประวิตร
อืม โอ้โห อืม ครับ ยูซุปหมัดหนักกับภูประวิตรแซ่โงต้องบอกว่าถ้านักโทษในยุคนั้นเนี่ยต้องรู้จักเลยสองคนนี้
อ่า อ่า
ครับผม
มีปัญหากันไอ้โจ้ตามานกับไอ้ช้างกันเลยบอกเขาบอกพี่ผมขอเปิดไปเคลียร์ให้หน่อยดิคุยกันหน่อยเราก็เปิดเปิดเท่านั้นมันกระโจนต่อยต่อหน้าเรา ไม่เหลือทีนี้นี่เราจะรับบทโหดแล้วพี่ก็เอากุญแจมือใส่มือก็แล้วก็คล้องไว้กับรั้วตึกนอนเตะซะหลับแล้วหลับอีกหลับแล้วหลับอีกเนี่ยถึงว่าจะว่าโหดหรือว่านั่นก็ไม่ใช่ถ้าเผื่อใครลงมาเป็นณจุดนั้นน่ะมันไม่ใช่แต่ทุกวันแต่จนยอมรับสภาพแต่ตัวปูวิทย์เองไม่ไม่นั่นรู้สึกไอ้ปูวิทย์ไปเล่นยาตัวไหนมาแบบมาหอนมาหลอนเองบนซอยหอนร้องอยู่นั่นน่ะแล้วตอนนี้เราก็เลยต้องใส่ไว้อย่างนั้นเพราะว่าถ้าเผื่อมันนั้นก็เดี๋ยวก็ต้องมีเรื่องกันจากวันนั้นมาเห็นพวกนั้นมาก็เริ่มขยงจนมีไอ้เขียวมาขึ้นซอยไอ้พวกนี้ถูกทำงี้กลัววันหยุดมันก็เลยปีนซอยจะแหกเพราะว่าไขซอยออกมาไว้นั่งมันก็บอกว่ายังไงก็ได้ผมต้องไปก่อนที่พี่ติจะมาวันนั้นเพราะว่าบางงั้นผมตายแน่เลยมันก็เกรงกลัวแต่ว่าพอดี
อืม อืม
หัวหน้าคนเขาที่เข้าเวรนะนะเขาก็กลัวจะเป็นเหตุเป็นอะไรก็เลยจับมันย้ายให้ตามตามใจมันซึ่งถ้าเผื่ออยู่อ่ะพี่ไม่ยอมหรอกว่ากฎระเบียบบนซอยมันมีอยู่แล้วอย่างหนึ่งถ้าเบื่อไม่มีอะไรมาตรการอะไรเด็ดขาดเลยในซอยแทงกันตายเพราะแต่ละคนที่มาเนี่ยมีประวัติมีอะไรมากันทั้งนั้นนะมีแผลติดตัวมาเพื่อจะแก้แต่พอมาขึ้นซอยแล้วเนี่ยนักโทษประมาณสองร้อยกว่าคนมั้ง
ที่อยู่ในซอยเนี่ยนะ
ที่อยู่ในซอยอ่ะห้องหนึ่งหกคนห้าคนรวมยัดเยียดกันไปอ่ะนะ
ครับ
พอถึงเวลาหนึ่งอาทิตย์เนี่ยพี่จะไขออกมาครั้งหนึ่งพี่จะไขมารวมกันเลยสองร้อยกว่าคนนั่ง
ก็คือทั้งโจทย์ทั้งพันธมิตรทั้งอะไรก็คือออกมาเนี่ยคือเราต้องเจอหน้ากันหมดเลย
อ่า มาคะเลย อ่าใช่เพราะเอามาเปิดให้ดูว่ามีเอาโทรทัศน์มานั่งเปิดตรงเป็นส่วนกลางให้ดูพอเสร็จแล้วเนี่ยพี่ก็รู้แล้วมีโจทย์กันพี่บอกอ้าวใครมั่นใจแทงกันเลยแต่ถ้าเบื่อกูเอาไว้อย่าเรียกกูไอติมันก็ไม่มีใครเอา
อืม
เนี่ยด้วยความเกรงใจแต่เพราะว่าแต่ถ้าเผื่อมีแล้วมันเห็นในคดีของไอ้ปุ๊ไอ้โจโจตามมาไงช้างปากดำเป็นตัวอย่างนะ มีอยู่คนหนึ่งเออชื่อได้บอกไม่รู้น่ะไอ้ฮกซุนเมื่อไงเนี่ย
หนูโอ้ยหนูฮกซุนซึ่งเนี่ยนะน้องๆหลายๆคนเนี่ยว่าอยากถามผมเหมือนกันเวลาผมไลฟ์สดหรือว่าเวลาผมออก
อ่า อ่า
อี พี เนี่ยก็จะมีคอมเมนต์ว่าอยากฟัง อี พี ของหนูฮกซุนเป็นไงบ้างฮะเจอในในในตอนที่เจอพี่เป็นไงบ้าง
อ่า เป็นคนเกเร
มีวีรกรรมอะไรฮะ
ชอบเมายาหายาได้เสพจนขึ้นมาบนซอยเสพยาละหลอนหลอนเสร็จพี่ก็ให้แก้ผ้าแล้วกอดน้ำแข็งไว้แล้วก็ผลักให้มันวิ่งไปเรื่อย
อืม อืม
เพราะว่าน้ำแข็งเวลามันวิ่งที่ลื่นมันก็ไปเรื่อยๆ
ครับ
ใช่ไหมมันก็ไป หัวไปมงกับเหล็กเองมั่งอะไรมั่งบอกให้มือกอดไว้ตลอดไม่นั่นจนบางที มันไม่เชื่อนะว่าคนติดยาแล้วคุยไม่รู้เรื่องรู้เรื่องนะเมาเพียงแต่ต้องการเรียกร้องความสนใจมากกว่าที่ต้องแสดงอาการว่ากูเก่งกูเก๋าเพราะได้ได้เมายาแต่พอจริงๆแล้วพอเมายาแล้วเนี่ยเรามาจัดเข้าระบบระเบียบมีการลงโทษที่ประจานให้อายแม้กระทั่งไอ้หนูผมบอกอะพี่โอ้ผมเสียฟอร์มเลยเนี่ยผมไม่มีฟอร์มหรอกมึงทำอย่างนี้จะมีฟอร์มให้ได้ยังไงมึงเมาก็เมาก็เก็บอาการต้องทำให้เป็นเราก็ไม่ได้เชียร์ให้คนเมาหรืออะไรเพราะเราก็สืบเสาะตลอดว่ายาเสพติดมันมายังไงอะไรยังไงแม้กระทั่งเฮ้ยมีอยู่สองคนแต่ไม่เอ่ยชื่อนะนี่เดี๋ยวจะผิดเซฟมาในตูดอ่ะทั้งๆที่เราก็สืบทราบมาแล้วว่ามันมีนะ
อืม ครับ ครับ คือในขณะที่เขาอยู่บนซอย
บนซอยลงไปเยี่ยมญาติ
แล้วเขาเขาลงมาเยี่ยมญาติ
ใช่
แล้วมีการเซฟเข้ามาในในในตูดคือยัดเข้าไปเลย
เซฟมาในตูด ยัดเข้าไป
ครับ
แล้วก็เราก็รู้แล้วสายมันรายงานมาแล้วว่ามีเราก็เตือนแล้วว่าอย่ากล้ามาในพื้นที่พี่นะไม่มีครับไม่มีครับบอกไม่มีมึงแก้ผ้าแก้ผ้าก็ไม่มีโค้งๆไม่มีบอกเอามึงลุกนั่งพอลุกนั่งท่านเองยาโผล่เลยหยุดอยู่แค่นั้นก่อนเราก็ต้องถ่ายกล้องไว้เพื่อรายงานใช่ไหมว่าเอออยู่อย่างนี้อย่างนี้เพราะเราต้องไปแจ้งความก็ถ่ายไว้คนนึงมาเสียชีวิตไปแล้วล่ะแต่อีกคนนึงที่เคยออก
ครับ
อี พี ไปน่ะ
เคยออก อี พี กันละครั้งหนึ่งด้วยอืม
อ่า อ่า นั่นน่ะที่คุยว่าไปจลาจลอะไรไม่ไม่เอ่ยชื่อเขานะเขาน่ะนานๆนั่นก็โดนเหมือนกันแต่รู้สึกจะงานนี้มันแต่จะเป็นเข้าใจผิดของพี่ไม่รู้นะน่าจะเป็นงานของต่อหรือไงเนี่ยแต่เราไม่เอ่ยชื่อจริงมันฟ้องไม่ได้หรอกเออเป็นงานของไอ้ต่อเนี่ยตอนหลังไอ้ต่อเขาเขียนแบบร้องเรียนพี่อะว่านู่นนี่เนี่ยแต่ไม่ได้แดกพี่หรอกพี่ก็เลยปั่นบอกไม่ไรใครเขียนร้องเรียนก็เขียนเชิญต่อไปนี้บุหรี่ในซอยอดใช่ไหมเมื่อก่อนบุหรี่เข้าได้เนี่ย
ครับ ครับ อือฮึ ครับ
ยังเข้าได้อยู่ยัง
อ่าคือย้อนไปณตอนนั้นน่ะยังมีบุหรี่ที่สามารถที่จะเข้าแบบว่าตามออกตามประตูก็คือว่ามันยังไม่ยังไม่ผิดกฎ
อ่า ยังบุหรี่ยังมีมวนเข้าได้ อ่าใช่ทำถูกต้องอ่ะไม่มีไม่ผิดกฎ
ยังไม่ผิดกฎเรือนจำ
อ่าแล้ว
แต่ถามว่าซอยเนี่ยสามารถที่จะงดหรือไม่งดได้จากพี่เพราะว่าพี่เป็นคนดูแลถูกไหมอืม
งดได้ใช่ ใช่เพราะว่าเป็นคนดูแล เราก็เลยงดพองดไปไปมาไอ้ต่อมันก็ทนทนแรงเสียดทานจากเพื่อนไม่ได้ก็เลยต้องครับเออลูกผู้ชายมึงโดนมึงก็ต้องยอมรับดิแล้วก็มีอยู่อีกคนนึงก็ไอ้บัตรช้างน้อยเนี่ยนะ
สมบัติช้างน้อย
อ่าไอ้เนี่ยมันถามว่าใจมันได้ไหมได้แต่ว่ามันได้ต้องมีตัวยาช่วย
อ๋อครับ
มันถึงจะมีคิวบูคิวอะไรแล้วก็พยายามจะลักลอบของผิดเข้าไปเรื่อยเหล็กเนี่ยมันพกไปยาวก็เหล็กฟุตนั่นนะ
ใช่ไหม อ้าวอยู่บนซอยแล้วพกเหล็กได้ยังไงฮะ
มันไม่รู้มันลงไปเยี่ยมญาติแล้วมันเหน็บมาตอนไหนเพราะมันนุ่งสโลงเขาเรียกบางบางต่ายบางต่ายนุ่งสโลง
พี่ ครับ ซึ่งเขาเป็นอิสลาม
มันแดกหมูนะ เออเราก็ไม่รู้มันจริงหรือปลอมมาใช่ไหมไม่รู้แล้วพี่ก็รู้ว่า
ครับ คือเขาไม่รู้หรือเปล่าว่าตรงนั้นน่ะมันเป็นหมูพี่
โอ้ยมันกินทั้งรู้ๆละ
อืม
อ่า
อืม
แล้วพี่ก็เลยมองบอกว่ารู้แล้วว่ามันมีเหล็กมาแล้วก็มีโจทย์อยู่ข้างในแต่โจทย์มันใครเรายังไม่รู้จะใช่ไอ้จวบหรือเปล่าเราก็ไม่รู้แต่จวบไอ้ตายไม่เคยมีปัญหากัน
ครับ อืม ประจวบภัยจันทึกที่ออก อีพี
อาที่แหกคุกจากไอ้สระแก้วอ่ะนะเพราะ
ผมไปไหม่ฮะ แต่คือว่าสันนิษฐานว่าอาจจะเป็นโจทย์บางต่ายหรือเปล่าไม่รู้
ถามนิฐานว่า แต่ อ่าใช่เพราะตอนอยู่แดนสองเขาอยู่คนละบ้านแต่จวบเป็นคนไม่มีบ้านยืนไปเรื่อยเปื่อยของมันน่ะ พอไปเสร็จพี่เข้าไปนั่งในห้องเลยนะห้องที่มันขังซอยมีทั้งหมดห้าหกคนเนี่ย
พี่จะบอกว่าพี่เข้าไปในซอยเลยนะ
อ่า
แล้วก็เข้าไปนั่งกินข้าว
นั่งกินข้าวมันคุยกับมัน
สี่ห้าคน
อ่ายอมกินข้าวหลวงมันอ่ะ
ก็คือมีบางต่าย
ไม่ไอ้ตายไอ้ต้องหน้าลายไอ้คอลายไอ้อาร์ตน้องมัน
ครับ อืม นะครับ
อีกหลายหลายคนที่จำชื่อไม่ได้
เดี๋ยว คือคือผมผมก็ติดคุกมานะผมก็ยังไม่เคยนะเจ้าหน้าที่เข้าไปในซอยแล้วก็ไปนั่งกินข้าวกับผู้ต้องขังเนี่ย
อ่าน่ากิน
มีพี่เนี่ยนะ
กินเสร็จก็นั่งคุยกันไปคุยกันมา
พี่กินด้วย
กินด้วย
อืมเออเอาดิ
ข้าวหลวงไม่เป็นไรกินได้บอยตายมีเหล็กกูขอเหอะไม่มีครับพี่ไม่มีไม่มีพี่ก็บอกไม่เอาไอ้พวกนี้มันแคร์ความรู้สึกแล้วมันคุยกันในลูกนักเลงรู้เรื่องอ่ะพอพี่เดินออกจากห้องมันก็บอกมีครับก็ฟักมาให้โอ้โหนี่ถ้าผมแทงกูก็ตายงั้นนั้น
ที่ฟักมาเป็นไงบ้างฮะเหล็กที่เขา
เป็นไม้ฟุต
ไม้บรรทัดฟุตเหล็ก
ฟุตเหล็ก แต่เหลาเป็นกิจแหลม
โอ้โห
เหลาเป็นกิจแบบกิจหนุมานแหลมแหลม
ที่พี่จะบอกเป็นอย่างนี้เลยถูกไหม
อ่าใช่ใช่
โอ้โห
ก็ได้เก็บเข้ามาพอให้เสร็จบอกแล้วตายมีโจทย์กับใครวันนี้กูไม่รู้กูไม่ถามมึงมีโจทย์กับใครแต่ถ้าว่ามีเรื่องที่เนี่ยกูเอามึงอยู่เลยนะบอกให้ไม่ใช่ว่านั่นนี่มันมันถึงบอกว่าพี่ผมก็เคยอยู่ของเตยบอกอยู่ก็อยู่ไม่เกี่ยวถ้าแบบมึงผิดก็ผิดกูไม่กูให้ไม่ได้แล้วก็มี
ครับ
อยู่คนนึงก็ไอ้ป้อมเกิดพุ่มหรือไงเนี่ยไอ้ป้อมน่าจะใช่
ป้อมเกิดพุ่มป้อมเกิดพุ่ม
นายก็โดนนายเขาตีมาหัวแตก
จากแดนอื่น
จากแดนแดนเดียละแดนสองเนี่ยพอดีมาแล้วมันดื้อไอ้ป้อมเนี่ยมันเมามีอาการเมา
อ๋อ อือ
หัวแตกแต่นายอ่ะบางทีประสบการณ์ไม่ได้นะเขาก็ปุ๊บเห็นหัวแตกจะส่งหมอพี่ก็ต้องบอกว่าไอ้น้องส่งไปไม่ได้นะเนี่ยหมอแทงมาว่ามีบาดแผลถูกตีหัวเนี่ยน้องผิดนะแล้วพี่ยังไงอ่ะพี่บอกเอองั้นเอาไว้นี่ก่อนมันมันเมามันเมายามาแล้วพี่เอายังไงบอกพี่ก็เอาน้ำน้ำมันนะละลายน้ำเกลือละลาดที่หัวมันน้ำเปล่าผสมเกลือ
อืม ผสมเกลือ
ราดที่หัวอ่ามันก็ดิ้นเนี่ยมันแสบแต่มันหารู้ไหมว่าการที่เราราดให้ไงฆ่าเชื้อโรคฆ่าบาดทะยักนั้นน้ำเกลือใช่ไหมแต่มันแสบมันแสบเหมือนเราทาทินเนอร์
อ๋อ วิชาการนี่มาจากทหารไหมพี่
เออมานั่นน่ะเนี่ยเขาได้มาไงเพราะมันหายาไม่ได้ไง
<laughs> ครับ
ใช่ไหมยาบางทีต้องช่วยน้ำเกลือช่วยมั่งบ้วนปากบ้วนอะไรเนี่ยนะ
อ่าฮะ ครับ
เราก็มาประยุกต์ใช้แล้วเรามันเริ่มสั่งยามันถามบอกว่าหัวเป็นไรแตกมันถามเราบอกก็มึงลื่นบันไดมึงอะไรมึงแล้วครับอ้าวครับก็เข้าซอยไปไอ้จั่วก็อยู่ไปอยู่มาเขาหอนที่อะไรไม่รู้ว่าใครจะแทงเขา
อืม พี่จวบพยันทึกเนี่ยนะ
อยู่ อ่าหอน
อยู่ดีก็ตะโกนแบบ
ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยใครจะแทงใครจะแทงผมไอ้จั่วใครจะแทงมึงอังอึกอักอึกอักหรือแอบไปโดนตัวยาบ้างไม่รู้แต่จั่วเป็นคนไม่เล่นยาแต่ไม่รู้แอบไปคงเครียดไปเล่นตัวไหนเขาก็ไม่มีแล้วตอนหลังก็พูดถึงไอ้ช้างเนี่ยมันเกเรไม่สิ้นสุด
อะไรอย่างเงี้ยเหรอ อ๋อ ช้างไหนฮะพี่
ไอ้ช้างปากดำเนี่ย
ช้างปากดำนะ
เออไอ้ตายช้างน้อยไอ้ตายอะนะมันเกจริงแต่ว่าเกอร่อยสู้ไอ้ช้างปากดำไม่ได้ไอ้ช้างปากดำนี่มันเกจริงๆ
นี่นะ
จะไม่จะบอกว่าเป็นหัวเรือไม่ใช่แต่มันคนเกอะมันน่ะมันน่ะนะก็พี่ตีมันตีมันจนแกล้งสลบอะนะ
คือเขาแกล้งสลบอืม
อ่ามันแกล้งสลบคิดว่าพี่จะไม่ตีบอกอ๋อไม่เป็นไรสลบเดี๋ยวเอาน้ำหน่อยพี่ก็น้ำร้อน
อือฮึ
ต้มแต่ไม่ได้ลวกที่ตัวมันนะแกล้งเทเทที่ปูนเนี่ยให้ลามไปหามันมันก็กิ้งหนีกิ้งหนีบอกอ้าไหนสลบไหม
ครับ
บอกอ้าไหนสลบไหมไม่ได้สลบนี่ตีต่อตีตีตีแต่เราไม่ตีเป็นเป็นตีตายนะตีให้รู้แต่ถ้าเกิดคนไหนแบบหัวหมอตีแล้วมีแผลมีอะไรพี่ตีฝ่าเท้าให้
อืม มองว่าคนไหนเนี่ยถ้าตีไปแล้วเนี่ยเดี๋ยวจะมีเกิดการหัวหมอหรือว่าไปร้องเรียนภายหลังเนี่ยพี่ก็จะตีฝ่าเท้า
อ่า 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 อ่าไม่จะไม่มีบาดแผลไม่มีอะไรไม่มีอะไรแต่ส่วนมากที่เป็นนักเลงจริงๆจะไม่มีร้องเรียนหรอกจะมีพวกที่ฉวยโอกาสพวกไอ้ที่ว่าเสียสิทธิ์เวลาเขาทำอะไรแล้วพี่ไปจับไปอะไรก็จะร้องแทน แต่เมื่อร้องแทนข้อมูลมันที่ไปเป็นเท็จมันก็สอบเราไม่ได้หรอกใช่ไหมเราก็ต่อไปแต่สมัยก่อนที่ว่านั่นมันก็ยังไม่รุนแรงอะไรขนาดนี้คือการสอบมันน้อยอ่ะสมัยก่อนมันขึ้นกับกระทรวงมหาดไทยนะกรมราชทัณฑ์อ่ะ
ครับครับ
ตอนหลังมาโอนเป็นกระทรวงยุติธรรมเนี่ยเขาค่อนข้างจะระบบนิติศาสตร์มาว่ากันนะเจ้าหน้าที่ก็ทำงานยากหน่อยแต่ว่าถามว่าดีไหมเขาก็ดีนะนักโทษมันก็ไม่ใช่กลัวกลัวอะไรแล้วบางคนที่มาขึ้นซอยนะถามมันบอกมึงขึ้นมาทำไมบอกผมได้ค่าจ้างเก็บโทรศัพท์ครับเพราะว่าพวกนี้เก็บโทรศัพท์สมัยก่อนมันไม่ได้ต่อคดี
อืม ครับ
ใช่ไหมตัดชั้นและพวกที่มันรับจ้างเก็บโทรศัพท์เนี่ยชั้นเลวเลย
อื
ไปนอนในห้องเพราะว่าจับยาได้ของผมครับผมครับ
ม อืม ก็จะบอกพวกแพ้รับบาปพวกรับแทนถูกไหมรับจ้างรับ
อ่ารับแทนได้ตังค์อ่ะ อ่ารับจ้างรับ
แล้วพี่เคยถามไหมว่ามึงรับครั้งหนึ่งมึงได้เท่าไหร่ค่าค่าค่าจ้างที่เขาให้
สมัยก่อนเงินมันถือว่าเยอะนะห้าหมื่นถึงหนึ่งแสนอ่าห้าหมื่นถึงหนึ่งแสนบาท
สะพัดนะพี่นะ ห้าหมื่นถึงหนึ่งแสนนะ
อ่าเมื่อยี่สิบกว่าปีที่แล้วไม่มาห้าหมื่นหนึ่งแสนไม่ธรรมดานะ
โอ้โห
นะมันนั่นน่ะแต่มันรับไม่บ่อยเอามึงรับมาก็ไม่เป็นไรกูก็ตีตามมึงรับอ่ะใช่ไหมล่ะขึ้นมาต้องต้องเอาอ่ะ
อืม เพราะว่ากูสอบมึงไงมึงก็รับถูกไหมฮะเออก็ลองทำโทษไปตามวินัยเรือนจำ
เออใช่ ตอบ ใช่ และอย่างหนึ่งเราไอ้ถ้าเบื่อนักโทษที่อยู่ข้างในอะนะบางทีจะว่านายต้องอำมหิตไหมก็ต้องอำมหิตเลยก่อนเหมือนกันนะบางคนแกล้งกรีดหัวกรีดตัวกรีดอะไรเนี่ย
เอ่อทำร้ายตัวเองในการที่กรีดหัวกรีดหน้ากรีดตาและยิ่งแบบเม่งปากดำเคยเล่าให้ฟังกรีดแขนแบบยาวแบบเป็นเป็นบั้งแบบช่อเหมือนเหมือนเหมือนบั้งปลาเลยอย่างนั้นอะลักษณะนั้นคือพี่พี่จะเอ่อจัดการยังไงฮะ
อ่า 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 ก็เหยียบที่แขนเลยเหยียบที่แผลเลย
อืม
จำไว้อย่างนะไม่มีใครที่กรีดในเส้นที่ว่าใช้การไม่ได้พอกรีดไปเวลาแทงคอก็ดึงหนังมันเนี่ยแทงมันก็ไม่โดนอะไร
อ่าฮะ อ๋อก็คือทะลุหนังชั้นนอก
พี่ก็แทงอ่ะ เออ พี่ก็เออพี่ก็แทงให้เด็กไอเด็กปฏิพัฒน์ไปมันเห็นนั่งแทงอยู่บอกมานี่กูแทงด้วย
ถูกไหม อืม อืม
พี่ก็แทงมันเห็นพี่แทงจริงๆก็ร้อง
พี่แทงเขาไง
แทงให้พี่แทงเลยบอกบอกไม่ต้องกูกูไม่ไม่สงสารหรอกมันนี่มึงแทงกรีดนะนี่กูกรีดให้แทงทำมันทุกอย่างที่มันทำมาเราทำกับมัน
อืม ครับ อืม
ที่ก็เกิดละไอ้จ่ายไอ้จ่ายยานาวาเนี่ยเอ่ยได้เพราะลูกน้องนั่นเลย
จายานาวา คือต้องบอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาเอ่ยมาเนี่ยคือลูกน้องเขาหมดทุกคนแต่ทีนี้ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยต้องบอกว่าการกระทำพี่สันติเนี่ยที่ใครมองแล้วเนี่ยคิดในในในแง่ที่แบบว่าเฮ้ยไม่สมควรทำแต่ไม่ใช่นะผู้คุมมาบทบาทเขามอบมาให้ควบคุมกับพวกนี้ มันมีความบ้ามีความเกเรมีอะไรคนที่มาคุมพวกนี้ได้ก็ต้องมีความบ้ากว่าและเกเรกว่า
อืม ใช่เพราะบางครั้งถ้าเผื่อเราไม่ทำตามนั้นนะทุกแตก
ถูกไหมพี่ผมพูดถูกไหม ก็จะไม่มีความที่แบบว่าน่าความกลัวหรือความที่แบบว่าอยู่ในระเบียบแน่นอน
ก็อย่าง อย่างที่เคยคุยกันว่าโอ้แหกซองแหกซอยพี่ไม่เคยเห็นแต่ถ้าเผื่อ เราหละหลวมเมื่อไหร่มันมีแน่อย่างนั้นอ่ะ
อืมแต่ในยุคที่พี่คุมอยู่นะณตอนนั้นเนี่ย
มันมีมาให้ดูแน่ อ่า ไม่
คือพี่ไม่มีความหละหลวม
ไม่มีไม่มีพี่ไม่ยอมก็สืบทราบตลอดว่ามีของผิดไหมมีอะไรไหม
อืมพี่จะอยู่ อือฮึ
ซึ่งบางทีเราก็ไม่ทันไม่ใช่เราเก่งบางทีก็มีแต่มีเราก็ต้องสอบแสวงหา
อือฮึ
ถามมาว่าอยู่ที่ไหนอะไรที่ไหนไอ้จ่ายเนี่ยเหมือนกัน
อืมกรณีจ่ายยังไงฮะ
ไปทะเลาะวิวาทกันไปแทงกันอะไรขึ้นซอยมาพี่ตีจนมันรับไม่ไหวอ่ะแต่ไม่ได้ตีจนเป็นแผลนะตีเคาะไปเรื่อยเปื่อยจนมันต้องกินฟอยล์อ่ะฟอยล์บุหรี่เอ้ซองบุหรี่อ่ะฟอยล์อ่ะซอง
ครับ ฟอยล์บุหรี่เนี่ยนะฟอยล์เงินเงินเนี่ยนะ
อ่า
อ่ากินไปเพื่อเพื่อที่อะไรฮะ
เพื่อไปขึ้นไปหาหมอพอหมอเอ็กซเรย์มันก็จะเจอฟอยล์เป็นจุดดำ
อ่าฮะ
ก็จะแทงว่าเป็น ที บี เพื่อจะขึ้นอยู่พบไม่อยากลงมาเจอนายสันติอีกแล้ว
โอ้โห
อ่าไม่
ขนาดนั้นเลยเหรอ
อ่าไม่อยากลงมาเจออีกแล้วมารู้ทีหลังแล้วหมอก็เลยบอกว่าคุณเป็นโรคจิตเปล่าจะจ่ายยาโรคจิตมาเราให้ลงมาข้างล่างบอกผมไม่ได้เป็นโรคจิตผมอยากเป็น
อืม
ที บี เพื่อจะได้ยารักษามันอ้างไปอย่างนั้นนะใช่ไหม
อืมก็ไม่กล้าเอ่ยเพราะว่าผมไม่อยากเจอพี่สันติเพราะว่าถ้ารู้เข้าหูพี่นี่เป็นเรื่องอีก
ไม่ไม่เอ่ยไม่เอ่ย อ่าไม่กล้าเอ่ย อ่า ต้องเรื่องต้องมีเรื่องกันละพอจะว่าถือคือมึงทำผิดแล้วมึงแทงเข้ามาใช่ไหม
ครับ ครับ
มันก็เลยต้องนั่นไป
ครับ
เราก็พอเสร็จแล้วมาลงมาก็เอาอีกเราก็ตีตีต่ออ่ะเพราะว่ามีเงื่อนไขอยู่แล้วว่าต้องต้องตีถ้าเบื่อแทงเข้ามาอะไรก็มาต้องตีนะเดือนหนึ่งนะแต่ไม่ได้ตีเป็นตายนะนะ
คือต้องบอกว่าพี่เนี่ยคือมีการทำโทษตลอดถ้าคุณทำความผิดมา
ที่จะทำแล้ว อ่า ใช่เพราะถ้าเกิดเรามัวแต่มองสมัยก่อนถึงบอกไงกรมคุ้มครองสิทธิ์เขายังไม่เยอะไม่อะไรเท่าไหร่ไม่อะไรอย่างเงี้ยนะมันก็เปิดโอกาสที่ทำได้นักโทษค่อนข้างจะกลัวตรงนี้เพราะว่าบางทีเราไปเกรงกลัวผู้ที่อ่อนแอฝ่าก็จะถูกรังแกอยู่ข้างในบางคนก็ตกเป็นน้องเขา
ครับ หมายถึงหน้าอ่อนถูกไหมฮะ
อ่าใช่
อืมอันนั้นคืออ่อนแอกว่า
คิดว่า อ่าคิดจะอยู่กับพวกนี้เขาคงคุ้มครองเราได้แต่ไม่คิดหรอกว่าเขาจะเอาเราเป็นน้องอะไรเงี้ย
ครับ ครับ
มีขนมล่อหน่อยเสร็จ
อืมครับ
ถ้าเผื่อไม่ดูแลกันถ้าเผื่อกระเทยจะมีคู่ครองมีอะไรพี่ถึงถามว่าพี่ผิดไหมก็ผิดนะนะแต่ว่าถ้าเผื่อมันรับกันแบบเป็นคู่ครองโดยตรงแล้วเนี่ยมันก็ป้องกันอีกฝ่ายที่มาแย่งเพราะว่าเออเจ้าหน้าที่เขารู้แล้วนะว่าไอ้เนี่ยมันเป็นเมียกับไอ้นี่นะ
คืออันนี้คือความคิดส่วนหนึ่งของพี่เองถูกไหมฮะในการที่จะให้มันเดินต่อไปได้
อ่าใช่ใช่ รับรู้ อ่า
ในความรักของความเป็นกระเทยกับผู้ชายเนี่ยจะอยากเป็นผัวเมียกันเนี่ย
ใช่ ใช่ อ่า
ทำยังไงให้มันเดินไปได้โดยที่ไม่มีปัญหาพี่ทำยังไงอะที่คุกลาดยาวเนี่ยมีการสู่ขอใช่ไหมฮะระหว่างนักโทษเอ่อผู้ชายกับนักโทษกระเทย
อ่า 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 มันแทงก็ส่งไปพบแต่วันนั้นบังเอิญมีคนแทงถูกแทงสองคนขึ้นพบข่าวมาบอกว่าคนถูกแทงตายแล้ว
อ๋อ
โอ้โหพี่เตเอสนะสลบแล้วสลบอีก
ก่อนจะจากกันไปนะครับสำหรับใครที่สนใจเสื้อช่องกาลครั้งหนึ่ง by โค้กซีโร่นะครับตอนนี้สามารถสั่งจองได้แล้วเป็นผ้าเนื้อดีใส่สบายถ้าใครสนใจสั่งซื้อได้ที่เพจกาลครั้งหนึ่ง by โค้กซีโร่นะครับ